ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
คุณพัชรีคะสวัสดีค่ะ คุณพัชรียังไม่ได้เปิดไมค์
อ่าค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาดีค่ะ
สวัสดีค่ะแอบเมาส์กันหลังไมค์เยอะแยะเลยดิฉันก็เลยมีอาการเจ็บคอ <laughs> เล็กน้อยนะคะโอเควันนี้นะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะเข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะคุณธนพรเสียงเป็นยังไงบ้างคะชัดไหมแล้วก็กล้องไหมรบกวนแจ้งข้อมูลเข้ามานิดนึงคุณพงศักดิ์ที่ชมอยู่ในช่องทางเดิมนะคะเสียงเป็นยังไงบ้างคะนะคะรบกวนส่งข้อความเข้ามาแจ้งสุภาวดีนิดนึงสวัสดีคุณศักดิ์ชัยคุณศักดิ์ชัยจากสมุทรสาครขอบคุณนะคะคุณศักดิ์ชัยเข้ามาชมแล้วเราติดตามรายงานพยากรณ์อากาศไปพร้อมกันพร้อมค่ะวันนี้คุณพัชรีคะเริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ค่ะสำหรับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะเราก็จะเห็นว่าวันนี้นะคะก็อากาศเย็นเนี่ยก็ได้แผ่เสริมลงมาอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็ในโซนของภาคใต้เราก็ยังปกคลุมด้วยตัวร่องมรสุมที่พัดผ่านทางด้านภาคใต้เราอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะเราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะวันนี้ก็จะเห็นว่า ว่าจะเห็นว่าตัวเมฆนะคะที่แดงส้มเลยนะคะปกคลุมอยู่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะคะซึ่งก็จะกินบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ลงมาจนถึงทางด้านพัทลุงนะคะดังนั้นโซนเนี้ยก็จะมีฝนหนักถึงหนักมากเป็นพิเศษแต่โซนพื้นที่ที่จะมีฝนหนักถึงหนักมากได้ก็คือจะมีตั้งแต่สุราษฎร์พัทลุงเอ้ยสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสลงมาจนถึงตอนล่างได้นะคะค่ะ
คุณอิสราสวัสดีคุณอิสราขอบคุณนะคะที่บอกว่าเสียงชัดในช่องทางเดิมส่วนคุณอวยชัยวันนี้เข้ามาเร็วนะคะวันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ไม่หยุดอันนี้ก็ไม่หยุดเหมือนกันนะคะหาดใหญ่ก็ไม่หยุดค่ะคุณอวยชัยนะคะคุณศักดิ์ชัยนะคะจากสมุทรสาครทักทายคุณพัชรีเข้ามาด้วยขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ยังไม่หยุดยังไม่มีแนวโน้มว่าจะหยุดในแต่ละพื้นที่ใช่ไหมคะคุณพัชรี
ยังค่ะยังมีเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ
<laughs> ยังเข้ามาได้
ถ้าหยุดก็อ่อนๆลงมาให้เป็นฝนโปรยได้ค่ะ
เสียงชัดเสียงชัดแต่ไม่มีเสียงกล้องแล้วใช่ไหมคะคุณธนพรส่งเมสเสจมาบอกด้วยนะคะลักษณะภาพต่อไปเป็นภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์นะคะวันนี้ใช้ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะในส่วนของเรดาร์ชุมพรนะคะเช้านี้ก็จะเห็นว่าตัวฝนนะคะก็ยังมีอยู่บ้างนะคะโซนของชุมพรตอนล่างนะคะแล้วก็ยังมีเข้าต่อเนื่องนะคะในโซนของสุราษฎร์ธานีทางกันดิตก็ยังได้ฝนได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเห็นว่าฝนนิดนึงนะคะทางด้านนครก็มีฝนได้ตลอดเหมือนกันค่ะ
วันนี้เรามีผู้ใหญ่บ้าน สนั่นเสมาธรรมจักร เรดาร์สทิงพระ เหรอคะ อยู่สทิงพระของใหม่ทันใช้หน้ามรสุมนี้ไหม ดิฉันอ่านชื่อเขาถูกไหมคะผอยบนี่ผู้ใหญ่บ้านไหมคะ คุณพัชรี
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ค่อยถนัดอะไรตัวย่อน่าจะใช่นะคะ
ไม่แน่ใจ แล้วคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ส่วนคุณธาราการ์เด้น โอ๊ย คนนี้หายไปนาน วันนี้พอฝนตกคิดถึงคุณพัชรีละสิ ถามว่าสงขลาวันนี้ อ๋อ ไม่ใช่ ถ้าแซฝนไม่ตกอากาศเริ่มเย็นแล้วก็มีลมแรง ส่วนคุณอิสราบอกว่า
อ๋อ
สงขลาฝนตกหนักอีกไหมครับ วันนี้พรุ่งนี้ โอเค มาเป็น เขาเรียกว่ามา มาเป็นเหมือนกับรถด่วนเลยนะคะ รถด่วน <laughs> โอเค จะ จะตอบคำถามก่อนหรือไปต่อกันดีคะ คุณพัชรี ดิฉันอยากจะเอาใจคนที่ชมอยู่ตอนนี้ เอาไงดี <laughs> ถามนักอุตุ
ได้เลยค่ะยังไงก็ได้อ่า เรื่อยๆได้ไหมคะก็จะตอบบางส่วนอ่ะทีนี้ถ้าแซะตอบ
ได้
ให้เข้ากับเรดาร์ละกันถ้าแซะชุมพรนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฝนก็จะเริ่มลดน้อยลดน้อยลงนะคะอาจจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าเพิ่มขึ้นนะคะอ่าโซนท่าแซะก็จะอยู่ตอนบนของชุมพรขึ้นไปนิดหนึ่งนะคะก็วันนี้จะเห็นว่าฝนลดลงแหละ
ค่ะ
ส่วนตอนล่างนะคะอย่างเช่นละแมพะโต๊ะทางนี้อาจจะมีฝนยังยังเหลืออยู่ได้บ้างนะคะแต่พรุ่งนี้ก็จะลดน้อยลงนะคะค่ะ
อืม อืม โอเค ไปต่อกันที่นะคะ ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสทิงพระสงขลาค่ะ
ค่ะสำหรับในเรดาร์สทิงพระนะคะเราก็จะเห็นว่าฝนนะคะเป็นลักษณะของฝนที่เข้าต่อเนื่องยาวๆกันมานะคะแล้วก็มีแนวฝนหนักอยู่ได้บ้างนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าตัวแนวฝนหนักนะคะเข้ามาตอนหัวรุ่งเนี่ยเข้าโซนเข้าสมุทรสทิงพระแล้วก็ทะลุเข้าไปทางด้านพัทลุงนะคะอันนี้ก็เอ่อพูดง่ายวันนี้ยังมีฝนได้เรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฝนปานกลางถึงฝนหนักก็จะมีเข้าได้โดยเฉพาะตอนกลางคืนกลางวันก็อาจจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อมูลสำคัญนั่นคือพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก คุณเจษฎาวุฒิสวัสดีค่ะ
ค่ะในส่วนของใต้ออกนะคะวันนี้เรานะคะให้ฝนนะคะโซนตอนล่างลงมาตั้งแต่สุราษฎร์ลงมาจนถึงนราธิวาสเนี่ยให้ฝนเยอะนะคะอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะเป็นฝนหนักถึงหนักมากในหลายๆพื้นที่ในส่วนเพชรบุรีประจวบนะคะจะมีฝนที่ค่อนข้างน้อยน้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้ารวมถึงชุมพรด้วยนะคะในส่วนของชุมพรมันมีฝนลดลงเหลือฝนแค่ร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นนะคะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่นะท่านตอนล่างของภาคนั่นเองไอ้ตอนล่างของจังหวัดนั่นเองค่ะ
อือฮึ แล้วแต่ละพื้นที่ที่คุณอวยชัยถามเป็นยังไงบ้างคะ อำเภอเมืองสุราษฎร์ฝนตกนะคะ ที่คุณพงศักดิ์อยู่คุณอวยชัยนะคะ
ได้
ชัยบุรีสุราษฎร์ท่าแซะเมื่อกี้คุณพัชรีตอบไปแล้ว ให้คุณธาราการ์เด้นไปแล้ว คุณอิสราถามถึงสงขลาโอเค ได้เลยค่ะ คุณพัชรีเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะในส่วนของอ่าสสุราษฎร์นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณปินการดิตแล้วก็โซนเมืองนะคะนี่ตอบถึงคุณอเนกด้วยนะแล้วก็โซนเนี้ยยังมีฝนได้เรื่อยๆนะคะเป็นฝนกลางวันเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางตอนเย็นหรือตอนบ่ายไปอาจจะมีฝนหนักเข้ามาเป็นบางช่วงนะคะแล้วก็ยาวลงมาจนถึงหมายถึงรวมรวมไปถึงนครด้วยนะคะนครทางโซนหัวไซนะคะโซนเมืองอะไรก็ยังมีฝนเยอะค่ะ
อืมฮึโอเค งั้นเรามาต่อ
แล้วก็
ค่ะ อะไรนะคะ คุณพัชรี
คุณแถบคุณอิสราใช่ไหมคะคุณอิสราในโซนของเอ่อสงขลานะคะสงขลาหาดใหญ่ก็เหมือนกันนะคะมีฝนเข้าได้เรื่อยๆแล้วก็กลางวันอาจจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางสลับกันอยู่มีมีผ่อนผ่อนให้ได้บ้างนะคะแต่ตอนค่ำ
ใช่
จัดเต็มเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ คุณเรโวนี่เพิ่งเข้ามาดูใหม่แน่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ถนนสายหาดใหญ่ทุ่งสงมีน้ำท่วมถนนจุดไหนบ้างไหม เอ๊ะเราจะทราบไหมอะคะคุณมัชรี มีมีข้อมูลเพิ่มเข้ามาหรือยังคะว่ามีน้ำท่วมในพื้นที่ไหนบ้าง
เออ อ่ะอันนี้อันนี้ถ้าดูตัวข้อมูลน้ำใช่ต้อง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 หาดูนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนเช้าใช่ตอนเช้าหนูยังไม่ได้มีข้อมูลอัปเดตนะคะส่วนมากจะเป็นแม่น้ำเอ่อตามลำคลองซะมากกว่าที่จะมีข้อมูลแชร์กันอยู่ในในในกลุ่ม
อันนี้ต้องเช็คกับ เช็คกับทางหลวงไหมคะ อือฮึ
ในกลุ่มพยากรณ์นะคะเอ่อส่วนข้อมูลในพื้นที่ฝนอันนี้อาจจะต้องต้องเฉพาะพื้นที่ไปนะคะ
อืม ค่ะ
แต่จะต้องหาข้อมูล
คุณอธิคุณหรือเปล่าคะจากนครศรีธรรมราชอำเภออะไรคะคุณอธิคุณแจ้งข้อมูลเข้ามาถ้าเป็นอำเภอเมืองวันนี้เป็นยังไงคะคุณพัชรีนครศรีก็เยอะอยู่นะคะคุณพัชรีใช่ไหม
เยอะค่ะเยอะเยอะตั้งจังหวัดเลยตีได้นะคะตีว่าได้ว่าแบบฝนเข้าเรื่อยๆฝนเยอะทั้งจังหวัดโซนที่มีเยอะแล้วก็หนาแน่นกว่าก็คือโซนอำเภอที่อยู่แนวชายฝั่งตั้งแต่สีชนลงมาจะถึงหัวไทรนะคะ
อืมวันนี้น้องซาเนียหัวไซไม่ได้เข้ามาดูแสดงว่าต้องเจอฝนหนักเหมือนกันนะคะหัวไซก็หนักใช่ไหมคะคุณพัชรีวันนี้
อืม ใช่ค่ะหัวไทรไล่ลงมาละโนดสิงหนครนะคะของน้องนะคะแล้วก็ลงมาจนถึงเมืองเราอะนะคะก็จะมีหนักได้เรื่อยๆค่ะ
คุณอธิคุณหรือเปล่าคะที่ถามเพิ่มว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือพรุ่งนี้ยังตกอีกไหมครับที่นครอำเภอเมืองค่ะ
หนักเข้ามาเป็นช่วง มี มีค่ะ <laughs> ตอบได้ชัดเจนค่ะมีค่ะโซนเมืองนครนะคะนครเป็นจุดที่
<laughs>
เอ่อชุมพรลดแต่นครยังไม่ลดนะคะ
อืมฮึ
แล้วก็อะไรนะถ้ายะลานราธิวาสลดแต่นครก็ยังไม่ลดสรุปคือนครเป็นโซนที่เจอตลอดช่วงนะคะ
อืม อืมโอเคเจอฝนนะคะคุณอธิคุณค่ะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะในส่วนของสงขลาวันนี้นะคะเราก็ให้ฝนได้ตลอดทั้งวันเนาะคะแล้วก็มีลักษณะของฝนหนักเข้ามาด้วยนะคะตั้งแต่ตอนกลางวันเข้ามาเป็นระยะระยะไปนะคะมีอาจจะผ่อนเบาลงได้บ้างในช่วงหลังเที่ยงคืนนะคะแล้วก็มีเข้ามาได้เป็นรอบเป็นรอบไปด้วยนะคะค่ะ
อืม แล้วดูแต่ละพื้นที่นะคะ ในแต่ละช่วงเวลา timing แต่ละช่วงเวลาก็จะบอกให้ทราบนะคะ
ใช่
ถ้าเป็นสายๆตอนนี้ฝนตกหนัก แต่ถ้าเลยเที่ยงไปแล้วจะเป็นหนักมากเลยใช่ไหมคะคุณพัชรี
ใช่
<laughs> แสดงว่า
ใช่คืออันนี้อ่าถามได้ในภาพรวมอ่าไม่ใช่ถามได้ในแต่ละพื้นที่เหมือนอย่างเช่นในแต่ละอำเภออย่างเช่นสะเดากับเมืองเนี้ยถ้าสงสัยก็โทรมาสอบถามได้แต่อันเนี้ยเป็นลักษณะของภาพรวมว่าในในจังหวัดสงขลาเราก็จะมีฝนหนักเข้ามาเพิ่มขึ้นในช่วงตอนบ่ายใช่ค่ะประมาณนี้เหมือนอย่างที่คุณสุบดีว่าก็คือเช้าเช้ามีผ่อนลงบ้างแต่เดี๋ยวบ่ายก็จะหนักมากขึ้นนะคะค่ะ
ของจังหวัด อืม อืม อืมอืมฮึอืม แล้วก็ไปค่ำไปดึกฝนก็จะเล็กน้อยใช่ไหมคะ ดูดูจากภาพที่นำเสนอแล้วนะคะ ใครที่ดูไม่ทัน ใครที่ชมไม่ทัน สามารถย้อนคำถามมาถามคุณพัชรีได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ คุณกนกพร สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของอุณหภูมินะคะเมื่อวานวัดได้ สามสิบเอ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสในโซนภาคใต้เรานะคะวัดมากสุดได้สองที่ที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ที่เมืองภูเก็ตแล้วก็ที่สนามบินภูเก็ตนะคะแต่ในโซนของใต้ออกค่ะอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ สามสิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่อำเภอหัวหินนะคะไอ้ที่เอ่อถูกแล้วค่ะที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะค่ะ
ค่ะ อ่าอะไรนะคะ แต่วันนี้ภาพไม่เลื่อน อ๋อ ภาพของคุณพัชรีเหรอคะ
อ๋อลืม
<laughs> โอเค
ลืมค่ะ
อ่า แล้วทำไมคุณธนพรเพิ่งมาบอกตอนนี้ อ่า โอเค
ลืมค่ะลืม
คือ คือ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ยังมีภาพที่จะนำเสนอ อ๋อ โอเค <laughs> คือดิฉันก็ดูแต่หน้าจอแพลตฟอร์มเดิมไง ดิฉันก็ไม่ได้ดูไอ้หน้าจอของคุณพัชรีในแพลตฟอร์มใหม่นะคะ โอเค ขออภัยด้วยค่ะคุณธนพร ดีนะเนี่ย ที่ยังนำเสนออยู่ เพิ่งหันมาเห็น
ลืม
อ่ะ โอเค เพิ่งหันมาเห็น อ่ะ โอเค งั้นเราไม่เป็นไร เราหยวนหยวนทำเป็นมองไม่เห็นไปแล้วกันนะคะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้ของวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะคะวัดได้ยี่อ่าสิบเก้าจุดห้าองศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ค่ะ คุณอเนก สวัสดีคุณอเนกนะคะ เข้ามา อ่าชมในช่วงนี้เมื่อกี้คุณพัชรีพูดถึงพุนพินไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับหัวใจที่ส่งมาให้นะคะ โอเค อ่า ตอบข้อมูลไปให้ทราบแล้ว ย้ำให้คุณอเนกฟังอีกสักหน่อยค่ะ พุนพินสุราษฎร์เจอฝนตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันไหมคะ คุณพัชรี
ใช่ค่ะสุนพินสุราษฎร์นครการดิษฐ์นะคะสมุยแถมไปด้วยเลยนะคะยังมีฝนได้ตลอดทั้งวันค่ะเข้าเลยๆนะคะพอเข้าช่วงบ่ายก็อาจจะมีฝนหนักเข้ามานะคะยิ่งช่วงตอนหัวค่ำจึงถึงตอนดึกมีฝนหนักเป็นชุดๆเข้ามาได้เป็นช่วงๆไปค่ะ
ค่ะ โอเค คุณแก่บ้าพลัง สวัสดีค่ะ คุณแก่บ้าพลัง แหม ชื่อคุณนี่เก๋ไก๋มากเลยนะคะ คุณปาล์ม คุณปาล์มสอบถามครับ <laughs> ถนนเส้นหลักไปกรุงเทพเดินทางได้ปกติไหมครับ อ้าว คุณพัชรี เราจะต้องตอบน้องยังไงดี น้องปาล์มยังไงดีคะ
ข้อข้อมูลถนนนี้ไม่ได้อัปเดตเลยนะคะเพราะว่าไม่ไม่ได้เป็นข้อจุดรับข้อมูลโดยตรงนะคะแต่ว่าเมื่อเช้าที่คุยผ่านๆกันก็ยังไม่มียังไม่มีจุดที่ท่วม
อ๋อ อืม อือหือ
ท่วมจนผ่านไม่ได้ทีนะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวพอเราจบรายงานพยากรณ์อากาศแล้ว เดี๋ยวพี่จะเข้าไปโพสต์ตอบ โดยจะสอบถามทางหลวงนิดนึงก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวพี่เช็คข้อมูลให้นะคะ น้องปาล์ม
อืม
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้แสดงว่ากำลังจะเดินทางเข้ากรมหรือเปล่าคะ ใช่ไหม คุณกิตติพจน์สวัสดีครับ รับฟังจากนาทวี นาทวีเป็นยังไงคะคุณพัชรี เจอฝนด้วยไหมคะ
นาทวี ใช่ค่ะก็นาทีช่วงนี้ก็น้ำเริ่มเหลืองนะคะน้ำในลำคลองเริ่มเหลืองเริ่มเยอะแล้วก็เป็นจุดที่เฝ้าระวังหนักกันอยู่นะคะ
อืม พอพูดถึงนาทวีแล้วคิดถึงเขาน้ำค้างใช่ไหมคะ อยู่ที่นาทวีใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ไหม เรายัง ยัง ยัง ยังอยากไปเที่ยวอยู่นะคะ เขาน้ำค้างที่นาทวีนะคะ โอเค เราไปปิดท้ายปริมาณฝน เอ้ย ยังไม่ได้ปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะฝนนะคะจะเห็นว่าฝนรวมนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีฝนหนักถึงหนักมากซะส่วนใหญ่มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ทางด้านชุมพรส่วนที่เหลือนะคะเป็นฝนหนักถึงหนักมากทั้งหมดเลยจะเห็นว่ามีฝนได้ร้อยกว่ามิลหลายๆพื้นที่เลยนะคะที่เราเห็นว่าเป็นสีชมพูนะคะโดยว่าฝนมากสุดนะคะวัดได้ยี่สองร้อยนะคะสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองมิลลิเมตรที่ สนามบินนครนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อืม โหยเห็นแถบสีชมพู ซึ่ง meaning ความหมายคือหนักมาก แถบสีแดงก็คือฝนตกหนัก แล้วอำเภอ ไม่ใช่อำเภอสิ ตำบลที่อยู่คือคอหงส์ ปริมาณฝนดิฉันว่าเยอะมากในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมาเลยนะคะ คุณพัชรีใช่ไหมคะ <laughs>
ใช่ค่ะ อ่าถูกต้องค่ะแล้วก็ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นช่วงเวลาที่ภาคใต้เราจะมีฝนเยอะหรือว่าปริมาณน้ำฝนจะเติมเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะคะ
วันนี้เสียงชัดเจนดีเห็นไหมคุณกิติพจน์นะคะ ตอบคำถามแทนดิฉันดิฉันยังไม่ได้กดโทรหาสายด่วนทางหลวงหนึ่งห้าแปดหกเห็นไหมคนฟังน่ารักมากเลยคุณมัชรีช่วยดิฉันดีมากเลยคุณกิติพจน์ขอบคุณนะคะเผื่อน้องปาล์มไม่รอพี่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องปาล์มรอพี่เดี๋ยวพี่จะสอบถามข้อมูลให้และเราจะมาปิดท้ายด้วยข้อมูลสำคัญสำหรับการนำเสนอพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้นั่นคือประกาศเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะคุณพัชรีคะ
วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเตือนนะคะ เตือนในเรื่องของฝนหนักนะคะ แล้วก็รวมถึงคลื่นลมแรงด้วยนะคะ หนักถึงหนักมากเนาะค่ะ แล้วก็อิทธิพลนะคะ ยังมาจากตัวร่องมรสุมที่พัดผ่านอยู่ทางด้านภาคใต้เรานะคะ แล้วก็ตัวลักษณะของมรสุมนะคะ ลมมรสุมนะคะที่มีกำลังค่อนข้างแรงเนี่ยปกคลุมทางด้านอ่าวไทยภาคใต้ แล้วก็ส่วนทะเลอันดามันทำให้ช่วงนี้ฝนเรามีฝนหนักหลายพื้นที่นะ หนักถึงหนักมากหลายพื้นที่นะคะ โดยจังหวัดที่ยังมีฝนหนักมากได้อยู่ตั้งแต่สุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาสนะคะ แล้วก็เตือนในส่วนของพี่น้องชาวเรือชาวประมงด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ เรือเล็กช่วงนี้งดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
อือฮึ
คลื่นลมตอนกลางวันอาจจะเพลาๆลงไปบ้างนิดๆหน่อยๆแต่กลางคืนนะคะ ก็จะ มามาเต็มมาแรงนะคะนั้นก็ งดได้งดไปก่อนนะคะสำหรับเรือเล็กค่ะ
อืมโอเคคุณยุพาพรสอบถามเข้ามาอีกหนึ่งคนว่า <laughs> สอบถามเส้นทางหาดใหญ่จะเดินทางไปสุราษฎร์เส้นหลักเดินทางได้ไหมเดี๋ยวดิฉันไปถามให้ค่ะคุณยุพาพรนะคะเดี๋ยวดิฉันจะหลังจากที่ go live จบแล้ว end live เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะสอบถาม สายด่วนทางหลวงให้โอ้ดีจังเลยเรามีคนเข้ามาชมในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะคุณพัชรีนักอุตุวันหลังเราต้องเตรียมรับมือกับข้อมูลแบบนี้ที่คนฟังหรือคนที่ชมไลฟ์อยู่สอบถามเข้ามาดีไหมคะ <laughs> เราต้องหรือเราต้องไปหาตำรวจทางหลวงเข้ามาอยู่ในคุยมาอยู่ในกลุ่มกับเราดีไหม
มีค่ะ มีมีเหมือนกันค่ะ
<laughs> ดีไหมคะดีค่ะ
อืมมีปกปกติ ปกติช่วงฝนแบบเนี้ยค่ะก็จะมีคำถามแบบเนี้ยโทรมาที่ศูนย์เหมือนกัน
อ๋อแล้วศูนย์ตอบยังไงคะ
ก็ถ้าฝนตกไปสักระยะหนึ่งอ่าอ่าเธอคือเนี่ยอ่ะรอบเนื่องด้วยรอบรอบนี้เป็นรอบแรกที่มีฝนแต่นั้นข้อมูลในเรื่องของถนนหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มีอัปเดตเข้ามาในกลุ่มกลุ่มกลุ่มเตือนนะคะของที่ศูนย์เลยแต่พอตกไปสักสักชุดที่หนึ่งชุดที่สองไงชุดที่สองก็จะเริ่มมีการแชร์ในเรื่องของของน้ำท่วมอะไรเงี้ยอ่ะอันเนี้ยก็ถ้าเรามีข้อมูลอัปเดตเราก็จะตอบไปให้แต่ถ้าเกิดเหมือนเจอแล้วตอบไม่ได้ก็จะหาเบอร์โทรแล้วก็บอกได้บอกจะทำประมาณนี้นะคะ
ค่ะ อืม อื ม อืมโอ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันพร้อมที่จะทำงานให้สำหรับคนที่เข้ามานะคะ ให้ความสนใจแล้วก็สอบถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศเรื่องฝนหรือว่าเรื่องเส้นทางมันก็ ต้องหาข้อมูลไว้นะเห็นไหมคนเก่งเข้ามาแล้วเขามาแนะนำเราแล้วค่ะคุณพัชรีขอบคุณค่ะคุณชวนพิษจากขอนแก่นเขามาแนะนำเราแล้วโอเคต้องหาข้อมูลไว้ได้ค่ะคุณชวนพิษดิฉันจะไปหาขอนแก่นเอ้ย
ค่ะ ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไปหาขอนแก่นจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมยังไม่ไปหรอกขอนแก่นน่ะจะไปทำไมล่ะโอเคแล้วก็คุณสุทธิพงษ์ใช่ไหมคะคุณสุทธิพงษ์ถามมาว่าวันนี้หาดใหญ่ฝนตกหนักอีกไหมครับค่ะคุณคุณพัชรีคะยังหนักอยู่ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะอาจจะยังหนักอยู่นะคะค่ะ
อืม อืม
ได้
อ่ะขอบคุณนะคะชมอยู่ช่องทางไหนยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด follow ฝากกดติดตามกดแจ้งเตือนกด follow เพื่อให้เรามียอดนะคะคนที่เข้ามาดูเราเยอะๆขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพัชรีนะคะไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปเช้านี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมพวกเราอยู่ในเวลานี้นะคะและนี่คือรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน On Air หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า หาดใหญ่ออนไลน์ indy dot on air dot one ค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
ยี่สิบแปดปีลูกทุ่งอินดี้